พระแม่ธรณีนะครับหลวงตาการกราบไหว้บูชานะครับ เราควรจะทำอย่างไรครับถ้าเรามีท่านบูชาอยู่ที่บ้านครับ
มันก็ มันก็ฝากกระแสคือในศาสตร์หลวงพ่อเวลา สร้างรูปเนี่ย
ครับ
ท่านให้ ให้ฝากกระแสไว้กับพระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า คลื่นน่ะคลื่นน่ะ คลื่นหมายถึง คลื่นของท่านที่ทิ้งไว้ในโลก เป็นกระแสเดียวกัน แล้วกับโพธิสัตว์ ทุกองค์พร้อมบริวาร
ครับ
จักรพรรดิเทพพรหมทั้งหลายอ่ะ
อ๋อ
มันเป็นคลื่นเดียวกัน เวลาใครทำความดีสวดมนต์ภาวนาเนี่ยก็มาที่ รูปลักษณ์ที่เราสร้าง
ครับ
แล้วก็แผ่ให้วิญญาณแถวนั้น ตู้ไม่เห็นเหรอเวลาเราไป เราไปแผ่ไป สวดมนต์ตามวัดตามวาต่างๆเนี่ย รู้จักรู้ไหมว่า แทบทุกวัดเลย วิญญาณแถวนั้นบอก ไม่เคยมีมาให้เขาเลย มาขออย่างเดียว ถึงว่าตู้ไปองค์เดียวเนี่ยไปสัมภาษณ์ก็เถอะ
ครับ ครับ
เขาบอกมี มีท่านองค์เดียวเนี่ยมาให้ นอกนั้นมาขอหมดเลย
ครับ
ไม่เชื่อลองไปถามดู อย่าไปถามมนุษย์นะ ถามเทวดาแถมวิญญาณแถวนั้น ใช่ไหมล่ะ ใช่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยไปขออย่างเดียวเลย ไม่ให้ไปสวดอ้าวมานำบุญมาบุญนั่นเนี่ยไม่มี จะสวด ให้รวย
ครับ
ให้สวยนะ
ครับ
ให้เป็นใหญ่นะให้สำเร็จในสิ่งที่เขาอธิษฐานนะ เขาบอกเขาถ้าเขาทำได้เขาก็ให้อยู่นะ แต่เขาก็จะขอเราอยู่นะ
ครับ
บางทีบุญเขาก็จะหมด
เมื่อก่อนเราไม่รู้ก็ขออย่างเดียวเดี๋ยวนี้ไปแล้วก็ให้เขาด้วยก็ขอเขาด้วย
ใช่ ไม่ต้องฮะไม่ไม่ต้องขอหรอกฮะ
ครับ
พอง่ายเขาเนี่ย
อืม
เขาอยู่ในโลกของวิญญาณอะไปไหนในพื้นปฐพีเนี่ย ถามว่าเขาไม่เห็นเราไหม มีเขาเห็น
ครับ
เพราะมันเป็นโลกวิญญาณลูก
อื
มันไม่มีรูปมันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ
ม ครับ
เหมือนเราอยู่ในโลกเนี่ยเราไปที่ไหนนี่เรานึกเราก็ถึงแล้วล่ะเห็นแล้วล่ะแต่เราไม่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงแค่เอง แต่ถ้าเราตายแล้วจะรู้
เขาก็คงไม่อยากให้เราติดขัดหรือว่าขัดสนนะครับหลวงตา
แต่เขาไม่มีกำลังที่จะให้ส่วนใหญ่อะ
เขาไม่มีกำลัง
ใช
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะไปสวดตรงนี้เอาเพราะว่าคนเนี้ยวิญญาณแถวเนี้ยมีกำลังพอช่วยเราได้นะต้องไปขอใครดี
่ โลงอะ โลงอะ
อืม
กำลังกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับที่นี่อยู่ข้างบนนู่น
ครับ อ๋อ
เขาก็รู้เองแหละ ใช่ไหม
ครับ
เออเขารู้ว่าเราไปสวดเขารู้
แต่บางที่เราก็รู้ว่าตรงนี้มีกำลังนะครับอย่างไปกันสิบคนเอาได้แค่คนเดียวอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเขาให้คนเดียวก็ดีแล้วล่ะดีไม่ให้สักคน
<laughs> อืม
เพราะ <laughs> ไปที่ไหนไปกราบที่ไหนไปอธิษฐานที่ไหนอย่าไปขอ รวบรวมบารมีโพธิสัตว์มีหลวงปู่บารมีจักรพรรดิผ่านเราไปให้เขา แผ่ให้เขา หมายถึงอายุ แล้วก็ อธิษฐานบุญกุศลบุญบารมี ฝากไว้กับรูปลักษณ์ที่เนี้ยที่วัดเนี่ยทุกรูปลักษณ์นะ
ครับ
ใครนึกถึงใครกราบใครอธิษฐานก็ ถึงเราด้วยจนกว่ารูปลักษณ์นั้นจะ ไม่มีแล้วล่ะนน สองพันปี
คือน้อมบุญน้อมพลังงานผ่านเรา
ใช่เรามีรูปมีนาม
ครับ
อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะ ทำบ่อยๆนะจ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 ะเข้าใจอยู่
น้อมก็คือการนึกที่ว่าอาราธนาก่อนอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
อืม
เราไม่นึกรูปมีนามเนี่ยเรานึกเนี่ยมันจะมีความรู้สึก
ครับ บางคนบอกนึกน้อมปุ๊บก็มีอาการขนลุกนู่นนี่ครับ
ถูกประมาณนั่นนะ บางคนจากคนลุกเนี่ยเป็นภาพ
อืม
ว่ามาจากไหน
ครับ อ่าเอาเอากลับไปเรื่องพระแม่ธรณีนิดหนึ่งครับหลวงตาคือพระแม่ธรณีเนี่ยเขาเกี่ยวกับพื้นแผ่นดินใช่ไหมครับ
ดินน้ำไฟลมดินน้ำ
ทีนี้เขาเขาก็เลยถามว่าถ้าเกิดว่าเราอยาก
ดิน
จะเกี่ยวกับเรื่องที่ดินอย่างเงี้ยครับเราสามารถขอพระแม่ได้โดยเฉพาะเจาะจงหรือไม่อย่างเงี้ย
โอ้ให้ขาย
อย่างขายที่ดินให้ได้ต้องเอาพระแม่ไปตั้งเลยไหมครับหรือว่าโอ้พระแม่เอามวยลงไปลึกๆเลยนะครับ
เราไม่ได้หรอกฮะมันที่ตรงนั้นมันเป็นที่ตอนนี้เป็นที่ของใคร
อ๋อ
ที่เป็นมนุษย์ แล้วเมื่อแล้วเมื่อก่อนชาติที่แล้ว คนที่ตายไปในเจ้าของที่เนี่ยยังอยู่ไหม
ครับ
เขาหวงไหม
อืม
ประมาณนั้นแหละ เพราะคนเนี่ย <laughs> ถ้าโลภแล้วก็หวงแน่นอนแล้ว
ครับ
ถ้าตายก่อนกำหนดไม่ไปไหนหรอกมันก็หวงที่นั่นแหละ ขนาดรูปนะตุรูปโบราณรูปคนเก่าโบราณเนี่ยเวลาเข้าไป เขายังมองเราเลยรูปอะ มาเอาอะไรหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหไม่ไม่ได้เอาอะไร มาสวดมนต์มาแผ่ให้ท่านนั่นแหละ <laughs> นี่ธรรมดานะทุก
ครับ เพราะอย่างที่
อารมณ์ไหนที่เป็นมนุษย์อารมณ์นั้นเนี่ยไปโลกวิญญาณนะ
มนุษย์นิสัยเป็นยังไงตายไปก็หวงก็หวงอยู่อย่างนั้นนะครับ
เหมือนนั่นเหมือนเลยขี้เล่นกันเดี๋ยวก็ดึงขาดึงขู่หัวมึงอะไรประมาณนั้นนะ
อ๋อ เพราะอย่างบางที่ทำอะไรก็ไม่ได้จะขายก็ไม่ได้ลดราคาแล้วก็ขายไม่ออก
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ให้ฟรีๆยังมีใครมาเอาเลย
อืม
มันอยู่ไม่ได้ไง
ครับ ก็คือเกี่ยวกับโลกวิญญาณตรงนั้นด้วย แล้วก็พลังงานของที่ที่ตรงนั้นด้วย
ใช่ ใช่
อืม
ท่านเป็นพยานในการสร้างบารมีของโพธิสัตว์ ทุกองค์แหละพระแม่ธรณีเนี่ย
ครับ
คือการทิ้งพลังงานทิ้งไว้ที่ดินนะ ดินน้ำไฟลม ถึงตรงนี้ล้างไปแล้วเนี่ย มันก็ ในอนาคตมันก็จะมีภาพ ภาพมันไม่ไม่ไม่สูญหายไปไหน พลังงานมันซ้อนกัน
ครับ เหมือนที่ว่าเรากรวดน้ำหยาดน้ำต้องให้พระแม่ธรณีเป็นพยาน
ถูกพยานในการ อธิษฐานสัจจะอธิษฐาน ในในการกระทำของข้าพเจ้าเนี่ยเป็นพยาน
ครับ
ประมาณนั้น